มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครสักคน
คลิปนี้สนับสนุนโดย Maru Shop เลยครับผม ใครที่กำลังมองหาบริการกด game pass ราคาถูกนะครับ rate 10 เลยนะ ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ รับสินค้าภายใน 15-30 นาทีนะ โคตรจะไวเลยนะครับผม มีทั้ง Blox Fruits แล้วก็มีทั้ง King Legacy นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเนาะ โอเค ก็สามารถไปเลือกใช้กันได้นะครับ ลิงก์อยู่ในใต้ description นะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย let's go บ๊ายบาย โอเค ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม Dinoz เหมือนเดิมนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ Last Pirate ได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะบอกอัปเดตว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะพาไปดูเกาะใหม่ด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้จะ มี New Island มานะครับโอเคสำหรับที่อัปเดตมาตอนนี้นะครับเวลจะตันเป็น 2,300 แล้วซึ่งผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเวลเลยนะครับผมอ่ะ ก็จะมีเวลเพิ่มมามี island ใหม่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น เรือใหม่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันบอกว่า ship น่าจะเป็นตีเรือหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ใครที่รู้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ โอเค แล้วก็จะเป็น 2 ผลใหม่เดี๋ยวจะไปสุ่มผลกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมี New Game Pass ซึ่ง Game Pass ใหม่ก็คือ อะไรอ่ะ เฮ้ยInfinity สุ่มเหรอเดี๋ยวอะไรพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเคยมีอยู่แล้วหรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ Yuru Skill C นะครับผม ก็คือสามารถไป น่าจะต้องไปเรียนได้นะครับแล้วก็ Black Leg Skill C ก็ต้องไปเรียนเพิ่มนะครับ แล้วก็ Bounty System ตอนนี้จะมีค่าหัวมาแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่จะมีระบบเป็นระบบค่าหัวนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือจะเป็น Saber V2 นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะหาให้ดูบางอย่างเนาะแล้วก็เป็น Revamp Some Island นะครับ ก็คือ Revamp บางเกาะเนาะNew Better New Fruit Seller นะครับ ก็น่าจะเป็น ไอตัวขายไอผลปีศาจที่ดีกว่าเดิมนะครับก็คือสมมติถ้าน่าจะมีแบบสุ่ม2ตรง2ตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกกันได้เนาะ เดี๋ยวแชร์กันในคอมเมนต์นะครับผม Bounty นะครับแค่ อะไรสักอย่างสามารถได้จาก NPC มั้งอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีCombat Log นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับผมโอเคแล้วก็จะ buff เป็น Black Lake buff โทรี buff กุลา buff โมกุเมละแล้วก็บิเซนโต V2 นะครับแล้วก็กาวิตี้เนาะโอเคเดี๋ยวมาแจกโค้ดกันหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะ โค้ดก็ตรงนี้แล้วก็รูปนกทวิตนะครับนี่อันนี้จะเป็นโค้ดแรกนะครับ 10 LP เนาะ อันที่ 2 จะเป็น อัปเดตซึ่ง มันจะได้ 5 LP แต่ทำไมใส่มันไม่ได้อะต้องเขียนอัปเดต1วะ แอดมินเขียนมาให้อย่างนี้นะครับ เออ ก็ลองไปใส่กันดูเนาะ อ่ะนี่จะได้อีก 5 LP แล้วก็เดี๋ยวจะใส่โค้ด ResetStats ไว้ด้านใต้ description นะครับ อันนี้จะเป็นโค้ด ResetStats เนาะ โอเคแล้วก็จะมี อะไรอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มเติมให้ด้านใต้ description แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูเกาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสุ่มผลแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าจะได้ผลอะไรกันบ้างด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวจะไปดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ยมี fruit inventory ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะครับผมก็ถึงที่สุ่มผลแล้วนะครับ ก็จะมีเป็น random fruit กับ random flower fruit ก็คือจะมี 2 อย่างนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่มันมีอยู่แล้วหรือเปล่า เออแต่ตอนนี้คือผลมันเกลื่อนเลยมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองสุ่มๆดูนะครับว่ามันจะได้อะไรยังไงบ้างเนาะซึ่ง อ๋อตังกูไม่มีนะครับสุ่มแบบ LP ก็ได้งั้นนะ อ่ะเมื่อกี้น่าจะได้มาเยอะอยู่นะครับ ซึ่งผมจะสุ่มหมดเลยนะ ผมไม่เก็บไว้นะครับ ผมอยากสุ่มชอบสุ่มนะครับ หมดหรือยังยังไม่หมด ได้เรื่อยๆสุ่มได้เรื่อยๆต้องได้ผลใหม่แล้วแหละอย่างเงี้ยหมดแล้ว อ่ะก็ที่นี่ผลอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ผลอะไรไม่รู้เหมือนกันส่วนใหญ่ นี่น่าจะผลอะไรไม่รู้นี่น่าจะผลไฟปะ ไม่แน่ใจ อันนี้ผลอะไร นี่น่าจะโยมิ นี่มีฟินิกผลหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ผลอะไรไม่รู้ มันไม่ค่อยมีผลดีๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะมีฟินิกเมื่อกี้มั้งที่จะดีๆหน่อยเนาะก็ลองมาสุ่มผลกันดูได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีที่สุ่มผลนี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวขอแคป เก็บรูปทำปกคลิปนี้สักนึงนะครับผมโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตเนาะเดี๋ยวผมจะอาจจะไปหาของมาเพิ่มเติมมาทำคลิปให้นะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็จะมีแค่นี้แหละนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ see you tomorrow แล้วก็ได้ก็ได้ครับผม I love you so much นะ see you.